เท่ไหม เท่ เพราะอะไรรู้ไหม
ใส่ทั้งวันเลยใช่ปะ
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะเราเป็นแชมป์ โคตรเอาอะ
ถ้าแนะนำถ้าตอนเย็นจะเป็น
รู้ไหมว่าทำไมถึงใส่แว่น ราศีแชมป์มันเข้าตาดิ
สามคลิปแล้วนะวันนี้ ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ย เจ็บ
ขอโทษด้วย จะพูดอีกนานไหมมุกถามดิ ฤดูกาลหน้าพี่ว่า
ยาว
โอเค เออดีแล้วทำงานสบายใจแล้ววันนี้
นี่กำลังคิดเผื่อนะสมมติ
ผมเป็นแชมป์ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ยังไงคะ
ใครพูดถึงผมเนี่ยเขาก็ต้องพูดถึง
ไม่สิวเสน่ห์เพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้เป็นจุดแดงๆข้างปาก
ยุงกัด ยุงกัด
ร้องเพลงอยู่
ยุงกัดยุงกัดใช่ ยุงก็โอ้ยทำไมไม่มุกกัดวะ
อ่า
ไอ้บ้าเอ้ย
อ่ะเอาไปนว่าตรวจผิวหน้าเนี่ย
ตรวจผิวหน้า
มันเห็นรู้หมดเลย
พอตรวจแล้วเนี่ยเขาจะตรวจได้ล้ำลึกมากชั้นผิวหนังของเราเป็นแบบไหนเขาจะรู้นะครับผมเขาจะรู้แล้วเราคืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจเครื่องนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเงินซ้ำซ้อน
เออใช่
เราจะรู้ว่าผิวหน้าของเราควรที่ต้องดูแลรักษายังไงกำลังจะมีภาวะกระฝ้าหรือเป็น